ออไอคค้ไข่แจนมาเล็กมาเล็กน,น,นี่ก็แจน,น<อ>เป็นหูนะครับไม่ทราบเป็นปนูด้ยไหนะจะโกดี้ย่างเจอแต่คืนนเม็ดส่ยยนวนย่างนะครับนคนที่เจอเดินนำหน้าไปแล้ว Rồi nhau con nó gặp nó rất nhau. này ta. Nhìn nhau dối đi mà nó chuẩn Ốc tìm chọc ใช่ไหมตันน่าจะไปหนูเขาโอ้าห ก็จะเป็นหูเห่าไดขา้นะเขอไปดูหมอองขาล้วเขว่าไปดูพ่อหมอพ่อต้น yeah. นะม่น well, ่เจาได้เข้าลึกไปแล้วอยู่ สามแยกใช่ไหมแกว่าเขาอยู่ใต้ทงน่ะนะยายปักทูบตั้งน้ำมันขึ้นสิบห้าท่านมันนั่งรู้จ้าแกว่าเขาอยู่ตรงนั้นแหละโออแกดูแม่จริงเลยเอาไม่ได้มันเข้าลึกไปแล้วเป็นอุ่วไม่ต้องกลัวเอาห๋อเป็นอุ่วไม่ต้องกลัวมันมันเข้าลึกไปแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ านัเป็นหัวไม่ต้องกลัวเข้าเข้าเป็กเลือดแล้ว